ดูคอมเมนต์
เอ้ยไม่มีคนเลย
ใจเย็นน้อง
อ๋อโอเคเอาอีกแล้วเราสองคนอีกแล้วเนี่ยพี่ลูกศร อืม
อุ้ยทำไมโทรศัพท์แกสวยอ่ะแบบ
ทำไม แล้วทำไมในนี้เป็นแบบเนี้ย
เฮ้ยทำไมหน้าตาพี่เป็นไง
<laughs> มันกลับด้านปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังยังน้อยอยู่ยังยังยัง
ยัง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 
เดี๋ยวไม่บึ้ม
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวยังไม่บึ้ม
อะไรคือ
ทุกคนอยากดูอะไรสนุกสนุกไหมสนุกสนุก
สนุกเออ
ไปไปไปเรียกเพื่อนมาเร็ว
เออ ไปเรียกเพื่อนมาเร็ว
คนไม่ถึงพันหนึ่งเราไม่เปิดหน้าใบ
ตลก <laughs> ไม่ไม่น่าได้เข้าแล้วไลฟ์อะ
ทุกคนอยากเห็นอะไรไหมอยากเห็นอะไร
ทุกคนอยากเห็นอะไรไหม
อยากเห็นอะไรไหม
คือมันเห็นปะมันแบบไอ้นี่ปะแบบจอมันไอ้นี่ปะ
ทุกคนตื่นเต้นเร็วมีมีสิ่งที่ตื่นเต้น ตื่นเต้น
<laughs> กี่คนแล้วมองไม่เห็น
สี่ร้อยสิบสองเอ้ย
เอ้ยทำเขารู้กันหมดเลยพี่ลูกศร
หรือว่าอะไร
ก็นี่อ่านดี อ๋อเขาหมายถึงพี่ปะ
อืมเข้ามาถึงที่
อืมหมายถึงพี่ มองไม่เห็นเม้นต์ด้วยซ้ำเนี่ยฮะ
ทุกคนเห็นแล้วอย่าตกใจ
<laughs> ช็อกอะ
โอนมาร้อย ticket
ร้อยร้อย ticket คือกี่บาท
ไม่รู้
หมื่นหนึ่ง
โอเค
อืมงั้นไม่เอาเอาเอาแสน อืม
โอเค
อะไรถูกแล้วพัน ticket เนี่ย
แกจะเปิดยัง
อ่ะกี่คนแล้ว
กี่ตอนนี้สี่ร้อยเจ็ดสิบสามละ
หุยเยอะจังเขินนะแม่
เขินเหรออย่าเขินพี่
อืมเขิน ใช่เขินพี่
ทุกคนพร้อมยังคะ
ตัดผมอะเอ้ารู้ได้ไงหนูตัด skinhead มาเนาะ buzz cut อ๋อ คุณพูดอย่างนี้นะ คุณพูดอย่างนี้นะครับคุณ
เธอสี่ร้อยเก้าสิบแล้วยังไงเลขห้าไหมห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย
ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย
ไปก่อนว่า
เอารออะไรอ่ะ
ไปจองเลยนะ
อืมต้องอะไร
ห้าร้อยแล้วบวช
บอส
คุณแม่ห้าร้อยแล้วอะยังไงอะยังไง
เอาอย่างแม่คุณแม่
เดี๋ยวเขาคาดหวังแล้วบาย
เออเขาคาดหวังเกินเดี๋ยวเขาผิดหวังแน่เลยอ่ะ
เออ อันหนึ่ง
ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เลยคุณแม่
เอาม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 า
เอายัง
เอายังเอาเลยเอาเลย
คือคือหันมาเลยเหรอ คือหันมาเลยเหรอคุณแม่
เออ
เอาดีคุณแม่
เอาจะทำไง
ปิดไลฟ์ ปิดแล้วเปิดใหม่
อะยังไงยังไง
อะยังไงยังไงเออ
เออเอออะสวยยังสวยยัง
เออคุณแม่ไม่เคย ทำเลย
New Year New Me
เออ New Year New Me
ปีใหม่คนใหม่ คนเดิม
คนเดิมผมใหม่เออ
เออ
จมูกใหม่นะ ไม่แม่คุณแม่ไม่
แกลีลาวะ
เออ อันนี้คือเขากลัวกันปะ
เออกลัวกลัวใครกลัว มา
อ่ะหันเลยเหรอ
อ่ะ เอาเลย
เอายังแม่
เอาเลย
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 ไม่หรือว่าถ้าอยากเห็นนะต้องต้องไปดูแคทงานแคท
อ๋อโอ้โห
ไปดูที่งาน
เดี๋ยวโดนด่าแล้ว มาเปิดไลฟ์ให้แล้วก็ปิดอย่างนี้เหรอ
เออให้ให้อยากรู้ไง ไหนไหน
ตอนนี้ใบใบอะไร ส่องข้างๆเออ
สองข้างๆดีคุณแม่ก้านกล้วยคืออะไรแม่
มามากันกู
อ่ะอ่ะอ่ะหนึ่งสองสาม
อ่ะ
หนึ่งอ่ะ
หนึ่งอ่ะ อะไรพี่ตื่นเต้นทำไมวะ
เออเอาอย่างคุณแม่
เอา เราพี่แปะร้านละ
โอเคอ่ะหนึ่งสองสามอ้าอ้า คุณแม่
บายใส่พริกทำไมอ่ะ
เออนั่นน่ะดิ เอาอันนี้วิกนะคะใครหนูทดลองการใส่วิกเนาะ หนูใส่ใส่ซ้อมใส่วิกเนาะ ลีลาเนอะจริง แล้วฉันผิดไหม เจอแน่ในทวิน
บายใส่วิก
คือคืออันนี้ก็จะแฉกันปะ เอาเรา
มันไม่ทองนะคะคุณแม่
มันไม่ทองใช่ค่ะคุณแม่มันไม่ได้ทองนะคะ
มันคือน้ำตาลเทาเขียว
น้ำตาลสีชานมปะแม่งงสีอะไรเอ่ย อันนี้คือทำอะไรเอ่ย หาอะไรบ้างแม่ ผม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 บอลมาร้องไงนะ
เอา
ผมบอลมาร้องไงนะ
มีเพลงชื่อผมปะเนี่ย
ไม่รู้จักหรอโอ้โห เสียใจ
อย่า
นึกว่าฝรั่งที่ไหนใส่วิกป้าเอ้ารู้ได้ไงเนี่ยโถนี่ดู
ไม่คนที่ใส่วิกคือพี่นะ
อ๋อไม่ความจริงอะพี่ก็เป็นสีทองอยู่ข้างในใช่ไหมล่ะไม่พี่ย้อมสีอะไรชมพู
ใช่ใช่ เออจำพูถูก
ก็เราไปย้อมด้วยกันมาไงเมื่อเช้าอืม
ถูกต้องถูกต้องโอ้โหใช่
ลูกศรผมทองบ้างสิครับ
พันทิเก็ต
อืม อืม
พูดไทยได้ไหม
no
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 no ไปโรงเรียนเพื่อนดังแน่นอนครับอันนี้เข้าเข้าไม่ได้นะครับโรงเรียนอะ <laughs> เราเล่น
เพราะว่าอะไร
น้องฝรั่ง can you speak Thai
ไม่ใช่เข้าไม่ได้แต่ว่าไม่เข้าอยู่
ไม่เอ้ยทำไมคุณพูดแบบนั้นผมตั้งใจเรียนเนาะ
ครับผม
พูดไทยได้ไหมพูดไม่ได้แล้วย้อมผมจริงดีก็บอกอยู่อันนี้ผมปลอมโถ
ย้อมผมจริง ย้อมผมปลอม
ก็อันนี้ผมปลอมไง ไม่ก็อันนี้วิก
โอเค
นี่นี่ดู
ขอดึงได้ไหม โอ
โอ้ย
้ย
What is your name?
What is your name?
ไม่มือปะ
ไม่นะ
ไม่ถ้าเราตั้งอย่างเงี้ยถ้าเราตั้งอย่างเงี้ย
พี่ถือ แล้วก็คุยอย่างเงี้ย ก็ตลกนะ
ก็ก็ตลกเฮ้ยหรือว่าเราตั้งแบบนี้ไหม
แล้วข้างหลัง ไม่เป็นไรหรอกเนาะไม่มีใครสนใจเราขนาดนั้น โอ้ย ผมผมผมโอ้ยอ่ะ อืมเอ้ยคว่ำหมดเลยล่ะ อืมแต่ว่าเดี๋ยวทุ่มหนึ่งเราก็จะไปแล้ว อีกสิบนาทีเราจะไปแล้ว ลาก่อนชาวไทย น้องฝรั่งมาก คุณแม่ดึงผมหน่อย หลุดนะคะ ดึงตอนนี้ เมื่อกี้หวีนี่ค่ะทำเป็นเส้น
ใช่ใช่คือมาใส่สีดำใช่ปะเสื้อดำแล้วมันหนุ่ยอะแล้วผมแบบติดเสื้อแบบเป็นขาดขาดอย่างเงี้ยเออ
เออค่ะแบบเล็กๆอย่างเงี้ยแล้วก็ติดเต็มเสื้อหนูเลยเหมือนขนแมวอ่ะ
ไม่เหมือนแบบกินโรตีสายไหมแล้วหกอะ
เออ
แต่คือผมจริงไง
จริง ลูกศรยอมบ้าง ไม่ พี่ลูกศรเขาห่วงผมจริงนะคะ
ห่วงผมจริง
อันนี้ยอมไหมข้างล่าง
ไม่ได้ยอมเลยจ้าแม่
ผมทำผมบลอนด์ชาวตี้มองว่าผมนั้นเปลี่ยนไป มัน
อันนี้คือชื่อเพลงเหรอ
ไม่ มันเป็นเนื้อหรือเปล่าใช่
เนื้อเพลงเหรอ
พี่ลองเปิดดิ พี่ลองเปิด มีไหม
เบอร์ไหน
มี
มาแล้วไปอยุธยาแล้วเอาสายไหมมาตัดผมไม่ค่ะสายไหมงานมัสลิเนี่ยงานจิงโจ้อะ
เอาแน่นอนมันยังเหลืออยู่เนาะ ก็เลยเอามาติด เอามันไม่มีเนื้อให้เลื่อนหรอ
ผมบลอนด์
ถึงยัง
ไม่
นี่นี่อาจจะใกล้แล้ว
มันเปิดเพลงได้ใช่ปะ
เปิดได้
โอเคโอเค
นี่ไง ใช่ทันอยู่ไหมเนี่ย เอาใหม่ เอาใหม่ ฟังใหม่ ฟังใหม่ นี่เปิดให้พี่ลูกศรฟังค่ะ กัดสองรอบทุกคน สาม นี่ไง ที่เขาพิมพ์เมื่อกี้ อืมอืม
โอเคโอเคขอบคุณ
ขอบคุณ <laughs> ครึ่งอะไรมะม่วงกับฝรั่งเนาะ <laughs>
พี่เป็นมะม่วง
ไม่เขาถามว่าหนูเป็นลูกครึ่งอะไร
อ๋อ
ก็ครึ่งครึ่งบกครึ่งน้ำ <laughs> ตลกปะ
ตลก โอ้ย
เสื้อยังดำอยู่เลยไม่ย้อมหรอกครับ
ฮะยอมเสื้อเหรอ
ค่ะ
คือเสื้อพี่สีขาวเสื้อแกสีดำ
ค่ะ แต่ผมผมหนูสีนี้ผมพี่สีดำ
เอ้ย
ลูกศรเขาไม่ถึง เสียใจอ่ะ
เพราะเพราะ
แล้วทำไมผมสีนี้ดูผมเยอะกว่าตอนผมสีดำ
อ้าว
อ้าวการที่คุณพูดแบบนี้นะครับ การที่คุณพูดแบบนี้นะครับ คนเรามันก็ต้องสลงสไลด์บ้างผมอ่ะแล้วจะเยอะเกิน
ซอยซอย
เออ การที่ผมเยอะแบบนี้มันสระนานนะคะผมทุกคนรู้ไหมหนูเป่าผมห้านาทีเป๊ะ พี่ลูกศรเป่ากี่นาที
สิบห้า
อืมหนูเป่าห้านาที
พี่สิบ
เออ เห็นไหม คนเรามันก็ต้อง
เก่งเก่ง
ย้อมคิ้วด้วยไหม เดี๋ยวจะไปย้อม
แล้วก็งานวันเด็กอะบายอะพอหมดรอบแบบขึ้นไปสระผม
<laughs> แล้วก็ตัด
เออวันนั้นเลย
อืมใช่ แล้วแล้ววันถัดไป ไม่สิวันนั้นวันอะไรนะ
วันเสาร์ปะที่เก็บ
วันเสาร์ไปตัดผมวันอาทิตย์ก็กลับบ้านนอนวันจันทร์ไปย้อมผม
ไปสัก เออ
วันนี้วันอังคารก็ไปย้อมอีกรอบเพราะเมื่อวานทำไม่เสร็จ
เออ <laughs> มาแบบว่า
<laughs> มามาแบบหัวสีส้มๆพี่ไม่เป่าไว้สุดพี่ไม่มีผมหรอ
ว้า
<laughs> ล้อเล่น ลูกศรอย่ายอมน้องบายเราต้องสีม่วงแล้ว
รักบงเกินแม่สีม่วงนี่ต้องกัดกี่รอบอะกัดกี่สีก็ไม่มีดราม่าเฮ้ย
ด้วย <laughs> เด็กๆไปบัสกิ้งไหมคะ
ไปครับ
ไม่ไปหนูไม่ไป หนูไม่ไป
ขี้โม้จริง
เขาไม่รับหนูแล้ว <laughs> ลูกศรไหมหน้าม้าไหมนี่นี่สมมติพี่ลูกศรมีหน้าม้า ก็น่ารักอยู่นะแม่ <laughs> คุณแม่น่ารักอยู่นิดนึง
โอ้ย
<laughs> น่ารักอยู่นิดนึงที่เหลือไหม <laughs> ลาเล่นนะคุณแม่ เขามารับแล้วบายทำไมคุณพูดแบบนี้ เป็นฝรั่งหรือมังคุดเป็นมะม่วงบอกแล้วเป็นมะม่วง
ม่วง
มะม่วง ออกจะดูยุ่งๆนะก็น่ารักอยู่
ไม่แกตลกอ่ะ
<laughs>
อย่าได้ไหม
ไม่ไปบัสกิ้งจริงเปล่าจะซื้อบัตรแคท มะม่วง
แมงโก้
<laughs> มะม่วงเปรี้ยวมะม่วงมันครับอะไรครับ อะไร อะไร ไม่พาพี่ทับไปเอาบ้างเหรอ ลูกศรเป็นพริกเกลือ
ครับผม
น้องบายอย่าอมข้าว ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เราไปบัสกิ้งใช่เราไปบัสกิ้งทุกคนบนโลกนี้
มันโลกใบนี้เย่
ใช่ต้องไป ผมสีนี้อย่างจ้าเอ้ารออะไรอ่ะคุณ อันนี้คือฮิไมคัตไหมไม่ใช่อันนี้คือ slide layer slide layer พี่ต้องการอะไรจากหนูเหรอ นี่นี่ดูทดทดสอบความผมเสีย
น่ารักอ่ะ
เขาบอกว่าถ้า เอ้ยยังยังยังไม่เสียยังไม่เสีย
อ่ายัง ยัง เออ
<laughs> ยังไม่เสียยังไม่เสีย สไลด์แบบใดครับ คุณต้องการอะไรครับ <laughs> recap ฮะ อ๋อ documentary เหรอ
โอ้
อะไรอ่ะ ก็ก็สนุกดีตอนแรกหนูนึกว่า documentary มันจะแบบเศร้าๆใช่ไหมแต่ว่าอันนี้มันจะเออตลกอะ
ตลกกว่าที่คิด
ป้ายื่นรูปน้องบายเป็นเรฟผมได้ไหมเอาเลยถ้าเขา ถ้าถ้าแต่ว่าถ้าพี่ตัดแล้วมันก็อาจจะผมเหลือเท่านี้เหมือนหนูนะอืม ทรงผล วาย ทู เค มาก
ส่งผล
ทรงผล ถ้าเสียงมันจะเปรี้ยวๆกินไม่ได้ครับ
อ๋อ
อืม ดีใจ ทุกคนรู้ไหมว่าผมนี้เนี่ยหนูย้อมตั้งแต่ บ่ายสองของเมื่อวานถึงหนึ่งทุ่ม แล้วก็วันนี้ตั้งแต่สิบโมงถึงบ่ายสาม กี่ชั่วโมงพี่นับดิบ่ายสองบ่ายสามไม่ประมาณสี่ห้าหก
โอ้
เจ็ด แล้วก็ สิบโมง สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ย้อมไปเก้าชั่วโมงนะทุกคนหนูนั่งอยู่ที่เก้าอี้ประมาณเก้าชั่วโมง ใช่บายเขามารับแล้ว ใครมารับผม ก็เพิ่งจะไปโรงเรียนมาแล้วไม่เห็นจะมีใครเชื่อเลย อะไร นึกว่าเก้าวันโถอันนั้น ตายแล้วมั้ง อะไรอะอยู่ๆก็เงียบกันหมดเลย ผมสีนี้มีโอกาสอยู่นานไหมครับ ไม่ค่ะ
แปลว่าอะไร เดี๋ยวมันก็เฟด
บายเคยใส่แว่นเออเดี๋ยวมันก็เฟดใช่ บายเคยใส่แว่นไหมเคย บายต่อยโมโหจังคือคือมันมันเป็นเรื่องธรรมดานะคะทุกคนทุกคน คือมันก็ธรรมดาคือจริงๆก็หนูก็เคยได้เยอะกว่านี้อืมคือเมื่อวานคือแบบว่าเขินเนี่ยคนมันเยอะใช่ไหมก็เลยแบบอืมไม่กล้าจะแบบ เออขนาดนั้นไงคือจริงๆมัน เยอะกว่านี้ไงอืม
อืมอืม
อืม
<coughs> เข้าใจทุกอย่าง
แก๊งกมสามเห็นทุกคนแล้วยังยังไม่มีใครเห็นเลยทางนั้นมีเกฟ
พี่เห็นคนแรกอ้าว
อ๋อใช่พี่เห็นคนแรกแต่มา อะไรติดเหรอ
อืม ไม่
แต่ว่า อืมใช่พี่เห็นคนแรก
ทุกคนเห็นคนอื่นเห็นแค่รูปไง
อืมใช่พี่เห็นตัวจริงไง
เห็นตัวจริง
<laughs> ตัวจริง
ก็บอกแกยอมแล้วแกส่งลงกลุ่มไม่ใช่เหรอ
กลุ่มไหนพี่
กลุ่มเจน
<laughs> ก็ไม่อ่ะเดี๋ยวคนอื่นถามว่าเรา ไม่รู้อ่ะ บายใส่แว่นไหมครับ มันแว่นไม่ใส่ค่ะแต่ว่าถ้าใส่หน้าพี่อาจจะได้อยู่เออเราเล่น
เออมา
อะไร
ถ้าทำผมเป็นคนแรก
ครับหนูเห็นคนแรกเนาะ คือคือตอนตอนเขาล้างผมเนี่ยคือคือกลัวมากว่ามันจะออกยังไงก็นอนอยู่ใช่ไหมแล้วก็แบบเปิดเปิดโทรศัพท์ในกระจกอะเอ้ย
เปิดกระจกในโทรศัพท์
เปิดกระจกในโทรศัพท์แล้วหนูก็นอนอย่างนี้แล้วหนูก็ส่องไปด้วยว่าผมหนูเป็นยังไง ได้ได้เดี๋ยวลองยืมพี่ลูกศรใส่
จัดไปจัดไป
มองเห็นไหม
ไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้
โอ้โห
<coughs> เบอร์ปะ
ไม่ขนาดนั้น
อุ้ยแสดงว่าสายตาสั้นนะ
แน่นอนสิ
แค่นี้เหรอ
นี่แหละ <laughs> กระจกอย่างล้ำ <laughs> ทำไมคุณบูลลี่ผมอย่างนี้ ถือว่าพอใจไหมสีนี้พอใจมากแต่ว่าจริงๆ อยากได้บลอนด์แบบว่าบลอนด์ลอนลอนลอนเลยล่ะ
ทองเลยเหรอ
ใช่ตอนแรกอยากย้อมทองเลยแต่ว่า อันนี้มันไม่ทองขนาดนั้นคุณแม่
สวยแล้วแม่
<laughs> ติ๋ม ไม่นะแม่ น่ารักยึดแว่นเลยเอามาค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ทำให้อะไรก็ดีนะใช่ไหมคือตอนนั้นหนูก็อยากทำไงแต่ว่า <laughs> ฝรั่งดอง คืออะไรคะคุณแม่ฝรั่งดอง คืออะไรเอ่ย มันแบบโรซ่า
นะดูสิ
โรเซ่หรือเปล่าพี่บลอนด์คืออะไร
อันนั้นมันบอล
อ๋อ
อ่า
นุ่นบอล ฝรั่งกิมจู คือฝรั่งที่มันสีแดงเหรอ
เนาะไม่มี
ไม่รู้
ที่ข้างในเป็นสีแดงเหรอ
นั่นไม่รู้ว่าคุณแม่
พี่ดูสองวัน
ไม่รู้สาร
แล้วสีสอง
เอ้ ยบูลลี่ปะเนี่ย <laughs> คุณแม่
เอ้ยห้าหกแล้วอะ
ไปยังอะ
ห้าแปดไป
โอเค
เออชวนไปงานแคท
ได้เลยพี่พี่ทวน
ทุกคนคะวันเสาร์นี้นะคะวันเสาร์ที่สิบเจ็ดนี้นะคะเรามีไปงานแคทมือสองกันที่บางกะปิ บางกะปินะคะ
<laughs>
บ้านเราเอง
อืมอืมอืม
ไปกันได้ใครไม่มีบัตรก็กดบัตรได้เลยณตอนนี้ บอกเลยว่าเราเต้นสองร้อยเพลง อีกแล้ว เรากำลังจะไปซ้อมด้วยตอนนี้
บางปะกิ
พี่ให้ถึงเที่ยงคืนสามสิบ
อาจารย์นะคะ
บางปะกิ
ใครพูดว่าบางปะกิ
พี่
ไม่เคยไปแคทมือหนึ่งไปแคทมือสองได้ไหมคะ
ได้ครับ
อืมไม่ แต่ว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นมือสองเนี่ยมันก็จะ อืมนึกไม่ออกแฮะ <laughs> ไปสองวันเลยไหม ไปวันเดียว ตื้อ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  สรุปเพลงรุ่นหกชื่ออะไรนะ ต้องต้องอื้ออะเนาะ
どうしても
คิมิกะ
好き
ได้
ครับผม
ครับผม ก็ที่แบบมือที่สาม
เออ เราแค่มือสามแล้ว
ถ้ามือที่สามมันจะไม่ดีนะคะทุกคน
นะคะ
มันจะไม่ดีเลย หน้าเหมือน ที่รู้คือทางรถไฟ สุกี้นะ แคทมือที่สองแต่เป็นที่หนึ่งในใจได้ไหม ไม่อะ
จบ
อุ๊บห้าสิบเก้าแล้วลาก่อนทุกคน
เออ มาเบบี้นี่
แคทมือเดียวอีกมือไม่ว่างถือของจ้า บาย
อินดี้จัดจ้ะอินดี้จัด
บาย
บ๊ายบาย